กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา และสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพทุกท่าน กระผมนายกมลรอดคล้าย ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญ ขอนำเสนอรายงานการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี พศ ต่อที่ประชุมวุฒิสภา โดยสรุปผลการพิจารณาได้ดังนี้ ตามที่ที่ประชุมวุฒิสภา ครั้งที่ ยี่สิบสอง สมัยสามัญประจำปีครั้งที่สอง วันอังคารที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ลงมติรับร่างพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี พศ คณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอ ซึ่งสภาผู้แทนราษฎร ลงมติเห็นชอบ แล้วไว้พิจารณา และตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นจำนวน ยี่สิบเอ็ด ท่าน เพื่อพิจารณาโดยร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ซึ่งเป็นร่างพระราชบัญญัติเกี่ยวด้วยการเงิน วุฒิสภาต้องพิจารณาร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวให้เสร็จภายใน สามสิบ วัน ครบกำหนดในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อมาในคราวประชุมวุฒิสภาครั้งที่ ยี่สิบหก สมัยสามัญประจำปีครั้งที่สอง เมื่อวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประชุมวุฒิสภา ได้มีมติเห็นชอบให้คณะกรรมาธิการวิสามัญ ขยายเวลาการพิจารณาออกไปเป็นกรณีพิเศษอีก สามสิบ วัน บัดนี้คณะกรรมาธิการวิสามัญ ได้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวเสร็จแล้วสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้มีทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหก มาตรา คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาแล้วไม่มีการแก้ไข โดยมีกรรมาธิการสงวนความเห็นจำนวนหนึ่งท่าน สอง มีสมาชิกวุฒิสภาเสนอคำแปรยติจำนวนสามท่าน ซึ่งทั้งสามท่านได้ขอสงวนคำแปรยติทั้งหมด สาม คณะกรรมาธิการวิสามัญเห็นควรตั้งข้อสังเกตเพื่อเสนอต่อที่ประชุมวุฒิสภาพิจารณาจำนวนสี่ประเด็น ทั้งนี้คณะกรรมาธิการวิสามัญขอแก้ไขรายงานในส่วนของข้อสังเกต ข้อ เจ็ด หน้า สิบเจ็ด ข้อ เจ็ดจุดสาม บรรทัดที่สอง โดยเพิ่มคำว่า นายกสภามหาวิทยาลัย กรรมการสภามหาวิทยาลัยและ ระหว่างคำว่า วาระการดำรงตำแหน่งของ กับคำว่าอธิการบดี เพื่อให้ข้อสังเกตเกี่ยวกับวาระการดำเนินการดำรงตำแหน่งมีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นรายละเอียดตามใบแก้ไขรายงานที่ได้นำเรียนสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านด้วยแล้ว ท่านประธานที่เคารพ แม้ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้คณะกรรมาธิการวิสามัญจะไม่มีการแก้ไข แต่ก็ได้พิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบแล้ว จึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี พศ ตามที่ประชุมวุฒิสภามอบหมายนี้จะได้รับการพิจารณาจากสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านต่อไป รายละเอียดปรากฏตามรายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญที่ได้นำเรียนต่อที่ประชุมแล้ว ขอบพระคุณครับ